สวัสดีค่ะ นี้พรพามา รู้จักกับหลวงพ่อโตซึ่งอยู่ใน วิหารหลวงพ่อโตที่ วัดเขาหรือว่าวัดจอมคีรีนาคพรต ภายในวิหารนี้จะมี พระพุทธรูปปางต่างๆมากมาย แต่ว่าพระที่เป็นพระประธานหรือพระองค์ใหญ่ตรงกลางนี้จะเป็นหลวงพ่อโต รายล้อมไปด้วย พระ ปางต่างๆเนาะเยอะเยอะมาก อาคารหรือวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตจะอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าเราขึ้นไปจากบันไดทางขึ้นวัดเนาะขวามือจะเป็น โบสถ์เทวดาสร้าง ซึ่งมันจะมีประวัติความเป็นมาของวัดเนี้ยเพราะว่าวัดมันตั้งอยู่บนเชิงเขาเนาะมันจะก่อสร้างยากนิดนึง ตัว วิหารนี้ก็เหมือนกัน มีประวัติยาวนานมาก ซึ่งพรเคย ไม่แน่ใจว่าเคยลงไปหรือยังเนาะ เพราะว่ามา คือมาบ่อยมากวัดเนี้ย พรชอบสถาปัตยกรรม ชอบความสงบ ร่มรื่นเยือกเย็นมันบอกไม่ถูกอ่ะเหมือนวัดไหนที่พรเคยไปแล้ว รู้สึกว่า มัน อยากจะไปอีก บางวัดเราไปแล้วก็เฉยๆเนาะก็ไม่ได้นึกอยากจะไปอีก แต่อย่างวัดเขาหรือวัดจอมคีรีนาคพรตเนี่ยมันไปแล้วไปอีกมีงานไม่มีงานก็ไปบ่อยมาก ทั้งที่ไปแต่ละทีก็ขาลากเนาะอย่างวัดเขากบก็เหมือนกัน สูงมาก คือจริงๆก็รถเวียนไปได้แหละแต่ว่าก็ยังเดินต่อเดินเท้าต่ออยู่ดีมันไม่เหมือนวัดคีรีวงศ์อย่างคีรีวงศ์อยู่บนเขาก็จริงแต่ว่าสามารถ เอารถขึ้นไปได้จนถึงตัววิหารเลยหรือว่าวัด ที่อุทัยธานีวัดเขาสะเกรกังอันนั้นก็พารถขึ้นไปได้จนถึงเดินนิดเดียว แต่อย่างวัดเขายังต้องเดินขาลาก และยิ่งโดยเฉพาะพรชอบออกกำลังกายก็เลยเอารถจอดไว้ที่ริมถนนเลย ไม่ได้เอาเข้าไปในบริเวณวัดแล้วก็อาศัยเดินเอา เนี่ยพรชอบโดยเฉพาะอาคารเนี้ยอาคารหลวงพ่อโต ด้านหน้าก็จะมี พระรูปของ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาล ที่5 เนี่ยดูสังเกตพระแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์ ยิ่งเวลาวันหยุดหรือว่ามีงานอะไรเนี่ยคนจะเยอะมาก เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความเป็นมา ยาวนาน นี่อันนี้ดอกไม้อยู่ตรงหน้าบันไดทางขึ้นตรงที่เราถอดรองเท้า เนี่ยที่บอลชอบมาวัดนี้บ่อยๆมีดอกไม้มีอะไรเยอะ โดยเฉพาะพวกดอกปีบ ดอกอะไรอีกอะ ดอกไม้หายากเนาะ เยอะมากในวัดเนี้ย แล้วต้นไม้แต่ละต้นก็ใหญ่ นี่คือ ในหลวงรัชกาลที่5พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ข้างหน้า วิหารหลวงพ่อโต ด้านขวาก็จะเป็น โบสถ์เทวดาสร้าง พื้นที่ของวัดนี้ก็เยอะ แบ่งเป็นปีกเป็นโซนลดหลั่นไปมันมีหลายหลายพัก ไม่ใช่พักพวกนะหมายถึงพักที่เราพักยกให้หายเหนื่อยเวลาเราเดินขึ้นมา วัดส่วนมากที่อยู่บนเขาก็จะมีแบบเนี้ย มีเป็นชั้นเป็นพักทางนี้ก็เรียกพักเนาะทางใต้เราจะเรียกว่าเป็นชั้นหรือเป็นขั้น แบ่งขั้นไป อันนี้ตรงซุ้มประตูหน้าวัดติดไฟ หลากสีสวยงาม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พรขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ เขาเรียกอะไรพระธรณีบีบมวยผมเหรอ เรียกไม่ค่อยถูกแล้วว่า เคยเห็นตามหน้าคณะของ คณะวารสารหรือเปล่าไม่ใช่คณะอะไรของเกษตรอะ หรือวาระ คณะหรือคณะประมงจำไม่ได้แต่จำได้ว่าของเกษตร ชอบอ่ะเขาเพิ่งล้างอ่างใหม่ด้วย อันนี้พอจะกลับแล้วไงก็เจอ ของขายว่าต้องมันต้องเดินผ่านจุดนี้ก่อนจะออกมาที่ลานจอดรถไม่ใช่ลานจอดรถ ริมถนนหลักเลยแหละ ถนนที่จะเข้าตัวเมืองนครสวรรค์นี่แหละ หรือจะผ่านไปทางภาคเหนือเนาะไปกำแพงเพชรไปตากไป ลำพูนลำปาง พิษโลกสุโขทัย ก็ต้องผ่านทางนี้บ๊ายบายไปละโมบเลย